เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้มาอยู่กับ Yan อันดับหนึ่งประเทศไทยชื่อว่าคิรัวซิกแซกนะครับผมเป็นอีกหนึ่งฮีโร่นะครับที่มี เอฟ ซี ในช่องเนี่ยขอมากันค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมคลิปนี้ก็จะมาดูการเดินเกมของ Yan อันดับหนึ่งประจำซีซั่นที่ ยี่สิบเจ็ด กันนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับเล่น Yan ไปทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก เกมอัตราชนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเล่น rank ปัจจุบันไป หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เกมอัตราชนะ หกสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม win rate ใน rank นี่คือค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับเรามาดู rune item พลังแฝงของ Yan อันดับหนึ่งกันนะครับ เริ่มที่ rune ก่อนเลยนะครับสีแดงจะเป็น Rampage หก เม็ดนะครับ Rage สี่ เม็ดสีม่วงก็จะเป็น Assassinate สิบ เม็ดนะครับผมส่วนสีเขียวเป็น Dragon Claw สิบ เม็ดนะครับส่วนพลังแฝงจะเป็น Devil Awakening นะครับผมมาดูทางด้านไอเทมกันบ้างนะครับคลิปนี้เนี่ยเป็นการเดินเกมของ Yan ป่านะครับก็จะเป็นขวานฟาร์มรองเท้ากันซีซีมูรามาสะโอนิอาร์มดาบคริแล้วก็ปิดท้ายด้วยก่อเกิดนะครับอันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงของ Yan อันดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปอง อาร์ วี ที่สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยต้องเพจ MARU SHOP เป็นตัวแทนจำหน่ายของการีน่าโดยตรงการันตีความปลอดภัยไม่มีการ refund หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีให้เลือกเติมทั้งแบบ Open ไอ ดี และ Mail Pass เพจเปิดมานานกว่า สาม ปีและจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับมาครับเรามาดู Yan อันดับหนึ่งเดินเกมกันนะครับในเกมนี้อยู่ใน rank Con ประมาณ สี่สิบสี่ ดาวนะครับผม ก็เข้าใกล้ rank Supreme แล้วเนาะ อีกฝั่งเป็นซิเนเทียป่านะครับผมเป็นตัว late เหมือนกันเลย ต้องมาดูกันนะครับใครจะเกิดก่อนเกมนี้ ตัวของ Yan นะครับไม่ต้องพูดเยอะเนาะเป็นฮีโร่ meta นะครับที่นิยมหยิบมาเล่นใน rank กันค่อนข้างเยอะนะครับผม ต้นเกมอาจจะไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ถ้าหลังเวลสิบสองไปเนี่ยมีของแล้วเอาไม่ลงนะครับ ลุมก็ยังไหวอะ่ะ มันเป็นฮีโร่พลังนะทุกคน ต้นเกมอาจจะ damage ยิบย่อยนะครับยังไม่ค่อยแรงนะ ต้องอาศัยของแล้วก็เลเวลนะครับถ้าเวลสิบสองเนี่ย ulti จะ เลี้ยงได้ค่อนข้างนานนะครับผม ไหลอะ่ะเออ เริ่มฟาร์มเป็น buff ฟ้านะครับ แล้ว wave นี้ mage เขาไม่ได้มารับด้วยนะ รับเต็มเลยนะผม wave กลาง รวยๆเลย offlane ฝั่งนี้เป็นซีเนียร์ offlane นะทุกคน teamfight เนี่ยก็จะชงให้ Yan โดยเฉพาะเลยนะครับ เป็นตัวนัว fight นะ Late game ก็จะมีทีริกับ Yan นะครับ โอ้แต่ถ้าเกมนี้ Yan ตายไปเนี่ย damage หายเลยนะ เหมือนเป็น key หลักด้วยนะครับ เจอเราเรียก offlane ด้วยไง ข้างบนก็เป็นแวนนะครับ ยังไงเอ่ยลอเลี้ยว เหมือนลอเลี้ยวจะรู้นะ เล่นไม่สุดนะครับ ไม่ได้นะ อันนี้เขารู้แล้ว ขึ้นไปทำบนไม่ทันนะครับ ยังไงเอ่ย ตัดสินใจมาเปิด dark นะ ต้องให้ทีมดู buff ฟ้าให้นะครับ โอเค ได้ Object Dark มาเนาะ แลกกันไปนะผม จะว่าไปฮีโร่อีกฝั่งเนี่ย แก้ทาง ฮีโร่ฝั่งเราแทบจะทุกเลนเลยนะ แวนก็ชนะทีรีต้นเกมนะครับ ลอเรียวก็ชนะซีเนียล คู่กลางก็เป็นชักหน้ากับซาต้าอีกนะครับ ชักหน้าเนี่ยเขาก็แก้ทางแก๊กนะ เกมนี้แบบ ต้องอาศัยทีมเวิร์กจริงๆนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆครับผม ต้นเกมยังไม่ค่อยมีอะไรนะ อ้าวแล้ว Yan เปิด ulti เดินมาเจอชักหน้านะครับ เลื้อยเข้าไปนิดเดียว ถือว่าเป็นการทักทายนะครับต้นเกม แล้วก็กลับไปฟาร์มต่อนะครับ ตัว late game เนี่ยถ้าฟาร์มเยอะจะดีนะ ไม่รีบบวกนะครับ เพราะว่าถ้าไปบวกกับตัวต้นเกมเนี่ย ยังไงตัวต้นเกมมันก็ได้เปรียบฝ่ายอยู่แล้วนะครับ ตัว late เนี่ยเขาจะใช้ของค่อนข้างเยอะนะครับ เดินไปที่เลนกลาง มีใครมาไหม ไม่มีนะครับ อีกฝั่งขึ้นไปเล่นเลนบนกันนะ มาแล้วผมจะมีไฟหรือเปล่า มารับเวฟกลางนะครับ เหมือนว่าข้างบนจะมีไฟนะ เรียบร้อยครับ แก๊กโดน first blood แล้วขึ้นมาลำใส่ซาต้านะครับ เสีย flicker ไป ครึ่งหลอดนะผม ซาต้าเขาไม่เล่นนะ น่าจะมีบินนะครับเมื่อกี้ เอามาแล้วบินแล้ว ยังไงเอ่ย ซีเนียลซ้อนอยู่ครับ แล้วเรียบร้อยครับผมเก็บไป kill แรก อ่าขึ้นเป็นเจาะเกาะชิ้นเล็กของมุรามาสะก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยโอนิอาร์มนะทุกคน นี่เป็น step การออกของนะครับ เอาไปเล่นตามกันได้นะ Yan ก็จะเน้นอัพไปที่ skill สองนะครับ เล่นป่าไม่ต้องมีอะไรมากนะผมเล่นตาม timing นะ timing ล่างก็ไปเล่นล่างนะครับ timing บนก็ขึ้นไปเล่นบนนั่นเองเนาะ อ่าก็จะให้ความสำคัญกับ wave นะครับ อ้าวแล้วซาต้าบิน อ๋อเล่นไม่สุดนะครับ ต้องไปช่วยข้างล่างนะ ข้างล่างนี่ซีเนียลโดนแล้วนะครับ ulti มาแล้ว ยังไงเอ่ย ต้องโดดออกนะ เจอลอเลี้ยวอะดิ ลอเลี้ยวไม่สู้นะครับ โหดเกิน ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ หนึ่งสี่หนึ่งห้าชิวๆเลย แล้วถ้าเจอคนรำเก่งๆเนี่ย เขาจะรำแบบหลบ damage ด้วยนะครับ ลอเลี้ยวนี่ตัว skill play จริงเลย เฮ้ย โดนซินไล่ ข้างบนก็โดนนะครับ โอ้โห รู้สึกว่าเกมนี้มันจะออกแบบเกมตามหน่อยๆไหม อ้าว แล้วซาต้าครับผม แลกไปเลยนะครับ เข้าไปยันป้อม ไม่เป็นไรครับ ตายตัวแรก เกิดมาก็มาฟาร์มนะครับ ฟาร์มอย่างเดียวนะ ตัว late game เป็นเกมตามแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ต้องยอมเขาไปก่อนเนาะ อีกฝั่งเขาตัวต้นเกมเยอะนะครับ จะเล่นมังกรหรือเปล่า ผมว่าซีเนียลเขาน่าจะรอลงอยู่นะ ยังไงครับ ดูเชิงก่อน ไม่น่ารีบเล่นนะครับ โอเคได้แล้วโอนิอาร์มนะครับผม แล้วก็จะออกมุรามาสะชิ้นเต็มเลยนะครับ ยังไม่ขึ้นรีเวทานขั้นสามนะ ขึ้นขั้นสองก่อนนะครับ เอาดี เอาดีแวน มีซีเนียลอยู่ไม่กลัวนะ แล้วเก็บไปครับผมคิวที่สาม ไม่มีปัญหานะครับ ใกล้ละ ใกล้เข้าสู่เวลสิบสองแล้วนะทุกคน ของเริ่มมานะครับ เวทบงเวทบัฟให้เขาไปก่อนนะ ยอมไปก่อน ที่ Yan เขานิยมอัพสองนำเนี่ย เพราะว่าจะได้ใช้ได้ไวขึ้นนะครับ cooldown มันจะไวนะ แล้วก็พึ่ง item อย่างโอนิอาร์มแล้วก็มุรามาสะนะครับ เอาลด cooldown นั่นเองเนาะ อ่า ได้แล้วครับผมมุรามาสะ cooldown skill สองไวยิ่งดีนะครับ มันจะได้ใช้บ่อยขึ้นเนาะ เวลา Yan พิ้วเนี่ยมัน รู้สึกว่ามันน่ากลัวนะ เลื้อยไปเลื้อยมานะครับ และตอนนี้เวลสิบสองแล้วนะครับ เวลาของเขานะ รอรับชมได้เลย ได้มังกรแล้วมาเปิด ulti ใส่ครับผม รอเลี้ยวก็เอาหมดนะครับตอนนี้ ไม่สนแล้ว อืม ไม่ตาย แล้วไหลมาที่ซินเทีย ลำต่อครับไม่กลัว ใส่หมด ใส่หมดไม่สนลูกใครครับผม แล้วได้ shutdown ชักหน้ามานะครับ นี่ครับผมเวลสิบสองมันก็จะพังงาดแบบนี้นะ เก็บกดมาทั้งเกมแล้วไง ตอนนี้เหลือแวนตัวเดียวนะครับ เข้าในป้อมเลยแบบไม่สน โอ้โห แวนก็เสีย flick นะ ถ้าเมื่อกี้เล่นต่อเนี่ยอาจจะตายคาป้อมได้นะครับ เรื่อยๆนะทุกคนตอนนี้ เรียกว่าเป็นบอส map ได้เต็มปากอะนะ ขอแค่ Yan ได้ลำแล้วก็ combo นะครับ ระยะเวลาการใช้ ulti เนี่ยมันก็จะนานขึ้นนะครับผม แต่ถ้าไม่ได้ลำเลยเนี่ย ulti มันก็จะเลี้ยงเวลาไม่ได้นะครับ เข้ามาหาซินเลยนะ ต้องออกนะครับ ไม่มีผนิต เงินตอนนี้นี่รวยสุดในเกมเลยนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย ถ้ายังไม่มีไฟก็มาหาตังค์นะครับ ข้างล่างนี่ซีเนียลโดน สองหนึ่ง นะ ยังไงครับ เปิด ulti มาแล้ว โอ้ย โดดใส่ล้อเลี้ยวเลย หายเลยครับ ล้อเลี้ยวไม่ได้สวนนะเมื่อกี้ วิ่งมาปิดชักหน้านะครับผม เอาละแก๊กดึงสวยได้ไงช็อตนี้ ไหลครับผม เรียบร้อยครับ เก็บชักหน้ามาได้ ต่อไหม โอ้โห ดูตีลียิงดิ ตอนนี้ก็หกคิวแล้วนะครับ แต่ว่ายังเสียเปรียบเรื่องป้อมอยู่นะทุกคน เพราะว่าช่วงต้นเกมเนี่ย เกมเป็นเกมตามนะครับ ตอนนี้เริ่มกลับมาแล้ว เดินมาป้อมล่างนะครับ วัดได้ทุกตัวนะ ซีเนียลเขาก็รอ save อยู่ด้วย ตีลีก็เริ่มเกิดแล้วนะครับ และชิ้นต่อไปขึ้นเป็นดาบคลินะครับ มาแล้ว ลอเลี้ยว ulti ก็ ulti ครับผม ไม่ได้ลำบอกเลย damage ล้นเหลือนะครับ ใส่ได้ทุกตัวตอนนี้ เวลสิบห้าแล้วด้วยครับ late game ขอแค่ได้ลำเท่านั้นนะ Yan ค้ำได้นานนะครับ คีสองพันอ่ะ เอาเรื่องนะครับผม ตังเก้าพันสี่ซินยังเจ็ดพันอยู่เลยนะ มีบัฟฟ้าด้วยโห คูลดาวอิ่มๆครับผม มาทำเวฟกลางนะครับ เหมือนข้างล่างน่าจะมีไฟนะ จะถอยไปเอา dark หรือเปล่า หรือว่าจะขึ้นบ้านเลยนะครับ อ่า ถอยมาเอา dark นะ ตีลีต้องมาช่วยตีนะเนี่ย ไม่ช่วยนะ ทำเว็บกลางดีกว่า ตีลีบอก เรียบร้อยครับผม ไม่มีปัญหานะ dark ตัวนี้ อีกฝั่งเขาอยู่ในบ้านกันหมดเลย ขึ้นไปเอา object มังกรนะครับ ทีม Yan เอาสอง object ไปเลย มีคนมาไหม น่าจะอยู่ข้างบนกันหมดเลยนะครับ ป่าก็ทำ wave ล่างนั่นเอง ใครอยากดูฮีโร่ตัวอะไรนะครับ คอมเมนต์มาได้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะทุกคน เริ่มต้นซีซั่นใหม่เนี่ย อันดับหนึ่งทักมาหาผมเยอะมากนะครับผมก็ต้องรอลุ้นนะว่าคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นฮีโร่ตัวอะไรนะครับ แต่มีตัวที่คนดูอยากดูเยอะอยู่นะ รอติดตามได้เลยนะครับ อันนี้เขาน่าจะรอมังกรขึ้นมาเล่นนะ ปล่อยมังกรเลนบนนะครับ เฮ้ยข้างบน ข้างบนซีเนียลโดนซินไปก่อนแล้วนะครับ ข้อหนึ่ง ชิ้นสุดท้ายเนี่ยน่าจะขึ้นเป็นดาบแดงนะครับ อ้าวแล้วตีลิเข้าไปตีป้อมกลางเฉยเลยนะครับ ได้ด้วย ตรงกลางน่าจะมีไฟครับผม เปิดอันติรอแล้วโดดเข้าไปกลางวงครับ ไหลมาที่ชักหน้านะ เก็บมาได้ครับผม มาแล้วดาบแดง ไอเทมปาฏิหาริย์นะครับ อ่าแล้วแวนโดนซีเนียลนะครับผม บนแวนการ์ดก็มานะ แก๊กดึงลอเลี้ยวโดน หูแรงจัด ไม่ได้ลำเลย เหลือซินกับซาต้านะครับ ยังไงเอ่ย ซินแลกเลือดมาและเก็บมาได้ครับผม คิวที่สิบ ซาต้าตัวเดียวเท่านั้น จบได้ไหม มังกรเดินมาแล้วนะครับ ต้องระวังนะ ซาต้าเขามีอันติ ถอยมา อ้าว ตกเครื่อง ตกเครื่อง ไม่น่าได้นะครับผม เปิดอันติมาจะจบเลยหรือเปล่า แวนเกิดนะครับ ต้องถอยก่อนนะ จบไม่ได้นะ อีก ยี่สิบ วินะครับ God Slayer จะขึ้นแล้ว ต้องมีอีกหนึ่งไฟนะครับ ถึงจะการันตีว่าจบเกมได้นะทุกคน เอายังไงครับ ก็อดขึ้นจะบวกหรือว่าจะ object นะ รอนะครับเนี่ย ยังไม่รีบเปิดนะ อีกฝั่งมาแล้ว เปิดอันติมา โห เยอะเยอะเยอะ ยังไงครับจะสวนไหม และโดดเข้าไปยังไงลำต่อแล้วเก็บลอเรียวมาได้ ไหลไปที่ชักหน้านะครับ อ้าว แวนตาย เก็บมาสามแบบนี้ครับผม เว็บกลางก็ดัน น่าจะรู้ผลแล้วนะครับ ได้ซาต้ามาอีก ขายรองเท้าซื้อเกาะเกิดเลยครับผม แน่นอนนะครับเกมนี้ ถือว่ากล้าเล่นนะเมื่อกี้โดดเข้าไปเลย เชื่อใจซีเนียลด้วยนะ ถ้าไม่มีซีเนียลรับเนี่ย เมื่อกี้ไม่ได้ลำนะครับ และจบเกมเลยนะครับ จบสกอร์ไปที่ สิบสาม คิวนะครับผม ก่อนจบเกมนี่ไปหล่อยซินมาอีกหนึ่งตัวนะครับ มันมากนะผมเกมนี้ หวังว่าคนดูน่าจะได้แนวทางเอาไปเล่นตามไม่มากก็น้อยนะครับ น้องคนนี้ก็คือเล่น Yan เก่งมากๆนะครับ ตำแหน่งป่านะทุกคน ดาวที่ สี่สิบสี่ นะครับ เอ็ม วี พี ด้วยเนาะ ก็สำหรับช่องทางการติดตามของน้องคนนี้นะครับ น้องเขาก็ทำ YouTube อยู่เนาะ ช่องไซซีนะครับผมฝากมา สาม ช่องทางนะครับ ไปติดตามน้องกันได้นะครับ บางคนผมว่าน่าจะต้องรู้จักนะครับ ช่องนี้ก็น่าจะเคยเห็นผ่านตามาบ้างแหละ ไปติดตามน้องกันได้นะครับ น้องเล่นป่าเก่งมากนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ